สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม FC 24 ในโหมดผู้จัดการทีมนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในซีรีส์โค้ชป้อมนั่นเองนะครับทุกคนเกมแรกในลีกนะครับ เราได้เสมอ กับใครนะ เราได้เสมอกับแบ็คโพลไปนะครับแล้ววันนี้เราจะมาทำอะไรก็รับชมกันได้เลยทุกคน อย่างแรกเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าคนไหนที่เราต้องการขายเขาออกไปที่เราไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของโค้ชป้อม แล้วก็คนไหนที่จะเก็บไว้พิจารณาอยู่ต่อ อันนี้ก็คือกองหน้าตัว rotation ของเรานะทุกคน อายุ 24 ปี กองหน้าสัญชาติอังกฤษ แดน นูรุนดูลูโอ้โห ชื่อแม่งพูดยากมาก <laughs> ก็ถือว่า rotation ก็เก็บไว้ได้ตัวเนี้ยจอห์นดาดี้โบโอวัตสันใช่ไหมอายุ
Okay.
31 ปีกองหน้าเหรอ ซึ่งเราก็ตั้งขายไว้เรียบร้อย คาเมลอนเจอโรมกองหน้าอายุ 36 กองหน้าอาวุโสของเรา ถือว่าเหลือสัญญาอีกกี่ปีอ่ะ มีสัญญาบอกไหมเหลือสัญญาอีกปี เหลืออีกเอาให้เป็นตำนานทีมแล้วกัน เก็บไว้ กองหลังเรามีทั้งหมด 1 2 3 4 5 5 คนเราจะขายออกคนหนึ่ง ซึ่งซานโตสเนี่ยไม่ได้เลยเป็นตัวจริงของเรา เป็นเดอะแบกของกองหลังของทีมนี้ของโค้ชป้อมเลย โดนขายไปนั่นก็คือโจน อายุ 27 ปี สัญชาติเวลกองหลังเราเยอะแล้วอ่ะ เราต้องแบบขายออกไปบ้าง ซึ่งก็ตกมาที่โจรแล้วกัน เสียดาย รักพี่เสียดายน้อง แต่เราก็ต้องขายเอาเงินมาแบบพัฒนาสโมสรให้ดีขึ้นอ่ะ เราก็ต้องยอมเสียไปบ้าง เดี๋ยวเรามาดูศูนย์ฝึกเยาวชนของเราบ้าง ว่ามีใครน่าสนใจไหม ซึ่งมีเด็กน่าสนใจในศูนย์ฝึกเยาวชนเราด้วย เลอันโด เตเซล่า อายุ 16 ปี เล่นแบ็คขวาเล่นปีกขวา สัญชาติโปรตุเกส ตั้งแต่คนนี้น่าจะแบบ เอาเรื่องนะ speed ต้นคือแบบ 83 คล่องตัว 73 สมดุล 78 แล้วก็มีความเร็วอยู่ที่ 77 ถือว่าเป็นดาวรุ่งที่เราแบบต้องดึงเข้าทีมด่วนๆเลย โอเคดึงสำหรับที่เหลือก็ฝึกกันไปก่อนไปฟูมาสั้นมาบอกว่าฉันดีใจที่คุณตัดสินใจขายฉัน พูดตรงๆ ฉันก็ไม่สนุกกับการเล่นทีมนี้จริงๆ อ้าว <laughs> และฉันคิดว่าการย้ายครั้งนี้น่าจะเป็นประโยชน์สูงสุดของทุกคน แล้วก็เราก็ตอบไปว่าฉันดีใจที่เราเห็นด้วย ทีมกาเซียน ทีมกาเซียนเทป FK ขอยื่นข้อเสนอมาซื้อโจร 820,000เราลองคุยกัน เราลองมาคุยข้อเสนอกันก่อนมา นี่โค้ชป้อม ใส่แว่นแม่งแบบเด๋อๆว่ะถอดแว่นไหม <laughs> ผมขายอยู่ที่นี่ดิ เราเอาแต่มันเกินมาเยอะมากเลยนะ เราเอาสัก 850,000อะ เราต้องการราคาเนี้ย 850,000ได้ไหม จับมือ โอเค ลูกนี้เอา 900,000ดีกว่าทุกคน น่าจะ work แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แค่นี้เราก็กำไรสำหรับ โจร โอเค แล้วก็ไปติดต่อคุยกับสัญญาส่วนตัวกันเองแล้วกัน มาเกมที่2ในลีกเจอกับชาวตัน ซึ่งเกมแรกก็น่าจะชาวตันน่าจะแพ้มาน่าจะจริงด้วย คนที่ต้องระวังก็คือคามาร่า จับตาดูไว้เลย ในเกม defense เหรอ แบบเปิดบอลไปลุ้นข้างหน้าเอาเลยให้วิ่งเลย มาเริ่มเกมที่
Importance and a stadium packed to the rafters.
2 ของลีกกัน
We can't ask.
อยากให้แบบ line up อะไรนะ line up 11 ตัวจริงอะทำไมมันเอาออกทำไมก็ไม่รู้
Hello everyone, the heavens opened earlier and the rain showed forward to the game anyway.
ถ้ามันมี line up มันน่าจะ สมจริงมากกว่านี้
I'm Derek Ray, perched here on the commentary gantry, and sitting alongside me to provide expert analysis is Stuart Robson.
นะแต่ช่างเถอะ โอเค โจได้ บอล
And coming up for you very shortly, live action from League One.
โอ้โห โจทำอะไรอะ
It's Charlton Athletic,
โอเค ดัก บอลได้
and they take on Bolton Wanderers.
Well, cheers, Derek.
บอลอยู่ที่โจ
These away fans are in good voice here, and that's because they got a good result in their opening fixture.
แ ทงไปให้ ชาว ได้อยู่แข็งแกร่ง
But can they match that performance with a good display today?
ตัดเข้า มาโอ้โหเอ้าได้อยู่
If they can, they're going to be tough to beat here.
โกเมสยิง
Vital intervention.
โอ้โห จานแดง
Oh, and that challenge carried with it quite the element of risk.
เปล่า เรียบร้อยก้ม อย่างนี้
Now, what's the referee going to do next?
ลุมอย่าง นี้โอ้โห
Well, we've barely got started, and he's off, Stuart.
มันก็เข้าแรงไป เดือดอะไรขนาดนั้นน่ะ 7 นาทีเอง
Well, it doesn't matter how early it is.
นะ
It's a reckless challenge, and he has to go for that.
โอ้โหดูดิ ไม่โดนบอลเลย ตอนนี้ชาวตันเหลือแค่10 คนนะทุกคน เราจะเปิดโค้งๆไปข้างในเลย
And played in.
ชงให้เพื่อน
Cleared away.
เปิดไปไหนโอเคได้บอลอยู่ อย่างนี้เราก็สบายเลยดิครองบอลได้เลยดิ โอเคเราเล่นสบายเลย
Jones. Jack Iredale.
ไป
Josh Sheehan.
เอาไม่อยู่ ส่งมาที่โจ
From such a long way out, I think it totally surprised the goalkeeper.
โจฝากเพื่อนแล้ววิ่ง
They've scored the opener with 11 minutes played.
โจฝากเพื่อนหักหลบมา
Thank you, Alex.
โอเคได้อยู่ ส่งมา
Can they forge ahead?
ตัดกลับมาไม่ได้ อีก
Oh, that's an expert piece of defending, just as it was looking threatening.
โอเคบังไว้ โอ้โหได้เตะมุมโอเคยังได้อยู่ เกมรับเขาดีมากอะ ใครเปิดโอเคเปิดดีแล้วดีสุดแล้ว <laughs> เปิดโด่งๆไปให้ซานโต๊เลย
Can someone get on the end of this?
ใช่ไหม ซานโต๊เบอร์5จ้า
Well, nothing comes of it.
โอเคมันเก็บเอ้ย โอ้โหเกือบแล้วแต่บอลซะยาวเลยรับบอลโคตรยาวอ่ะ บอลอยู่ที่ ชาวพลิกมาจนหลุดเรียบร้อยครับ
In position to give them the lead, maybe. Can he finish? A goal! The opening statement of the match, a richly deserved lead, and now they can celebrate.
โบตัมนำ ขึ้นไปแล้วนะครับ 1-0 จากชาว โหกองหน้าฟอร์มดีของเราตอนนี้ฟอร์มดีที่สุดเอ้ยไม่ น่าจะที่สุดแล้วในทีม
Well, as you can see, he doesn't mess about here, does he?
แล้ว
He's strong, well-balanced and skillful.
รองจากอะไรนะซานโต ส
That's A top-class finish.
อันนี้ก็เป็นผู้นำแนวรุกไงซานโตสเป็นผู้นำแนวรับ2 แมตช์1ประตูโอเคนัดแรกยังไม่ได้ยิง
1-0 then. The wide position.
กระชากไม่ได้แล้วเดี๋ยวโดนตัดบอลโอเคตัดกลับมา โกเมสรออยู่โก เมสปัดของโค้ง
Carlos Mendes Gomez. Oh, great block.
โจวิ่งไปโจวิ่งไป โจสวย โจตักเข้ามาตรงกลาง
Great block again.
ยิงอีก
They've only gone and grabbed another one.
เรียบร้อยครับ
2 goals in quick succession.
<laughs> โบตันนำขึ้นไปแล้วนะครับ 2-0
Now they have the lead. No wonder they're celebrating.
โอ้โหแฟนบอลฝั่งโน้นโหใหญ่เลยอะทุกคน แต่เราก็นำแล้วนะ ซานโตสเปิดไปที่โจ โอเคยังได้อยู่ โจวิ่ง โจไม่วิ่ง
Superb defensive judgment to end the attack.
ส่งเฮียไม่ใช่ เลยหรอ โอเคได้อยู่ ดักบอลได้อีกโอ้โห แชมป์บอกเลย ซานโตสเปิดยาวๆไปให้โกเมส
Well, just 1 minute of time added on for stoppages here.
โกเมส ไม่ได้บอล ทีมเราเล่นลูกโด่งไม่ได้เลยรับบอลไม่ได้ โอเคลุมกันแย่งมาได้สวย โอเค ครับหมดครึ่งแรก
So the whistle then. We're at the halfway stage in this match.
เดี๋ยวเรามาต่อครึ่งหลังกันเลยทุกคน บอลอยู่ที่โจ โจดึงกลับมาก่อน โจส่งมาที่ชาวโล่งซัดไกลเลย
Can he find the net? Great defending.
โอ้โห เกือบ สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว เราจะสูตรลูกเปิดของโบตัน เปิด โค้งลูกทราย
And there's the delivery. Well, still an issue here.
ซานโตสคนเดียวเลยมงไปดิ โอ้โหยังกระสุน
But it's come off the keeper
โคตรแรงอะ
and held by the keeper at the second.
Out the best of him. It's a good signing for both him and the club.
โอเค เช้าส่ง โอ้โหไม่ได้อีก นี่จับตาไว้คามาร่า
Ness.
เช้าโอ้โหเกือบได้บอล
Anderson.
แอนเดอร์สันอะ เบียด ไม่ได้ โอเคดัก ได้ฟอร์มดีจัดกองเอา
Deserves credit for winning the ball back.
กูเพิ่งชมเอง ยังไม่ถึง1 วิเลย
Able to skip past his man.
อุ๊ยโอ้โหเรียบร้อย
Good defending in the end and danger averted for now.
อ่ะ เก็ บกินหมดอ่ะ ส่งขึ้นหลังก่อนแล้ว
Morley.
เปิดไว้ให้โจเลยโจหม่งคืนมาที่ชาวเอ้ยไม่ใช่
Victor Adeboyejo.
โจเพื่อนวิ่ง โอ้โห เปิดได้
A bit sloppy in possession, and they will make the change now.
มาก โอเค ทางนู้นก็เปลี่ยนคามาร่าออกอ้าว ตัวเด่นเกมรับไม่ใช่เหรอ โอ้โหเราเปลี่ยนทีเดียว4คนเลย บอลนำแล้วนี่ทำอะไรก็ได้ โอ้โหดูแฟนบอลนี่กระโดดดีใจกันเลย
They take it short. Now, will the cross work out for them?
โอ้โหดีนะซานโตยังอยู่
A decisive clearance it was.
บอลอยู่ที่ชาวอ้าว
Well, apologies to our viewers for having to interrupt Alex just then.
อย่างนี้ก็หลุดดิ มงทีเดียวมาได้ เลย
To confirm Derby have...
เช้า
Is this the moment?
เช้า เวอร์คาร์ด
Oh, a stellar piece of defending.
เวอร์แก๊สเลย แค่เกมอีกโอ้โหนั่งเซ็งกันเลยที่ฝั่งโน้นอ่ะ โดนใบแดงตั้งแต่6นาทีแรกอ่ะโอ้โห เปิดดีสุดแล้วใช่ไหมโอเค เปิดไป ให้กับซานโตสมงอย่างนี้
Who can he pick out? And a goal to put the final stamp on it.
เรียบร้อยครับ ขึ้นเป็น 3-0
That will do it.
ซานโตสมง ทำประตูลูกที่3ให้กับบอตัน
Well, if there were any lingering doubts about the outcome.
ใส่เบอร์20ละ ดูดีอยู่นะ ไม่แย่ โกเมส
Well, good run and good ball control.
ซานโตสซานโต ส
And a good-looking ball.
โอ้โห
And there it is, a goal.
ลูกแบบนี้เราแม่งโคตรเสียบ่อย อ่ะ
But will it be purely a consolation at this stage of the proceedings?
หลุด ตำแหน่งจาก
They haven't been at their best.
ใครนะ จากซานโตสซานโตสออกไปบีบไง
Let's see this again, because the delivery into the box couldn't be any better.
เนี่ย แล้วมันแบบ เปิดมาเลยอ่ะโอ้โหแล้วตรง
Played into just the right area, but I don't think the keeper should be beaten in his near post quite so easily.
นั้นเป็นตำแหน่ง ของซานโตสอ่ะ เรียบร้อย
I thought that was...
ต่อ บอลไป
Well, you can absolutely sense the frustration growing in the opposition camp.
ไม่รีบอยู่แล้วแล้ว เอ็ม
They can't get near the ball. Teixeira.
โอเคส่งไปที่เพื่อน
Dacres Cogley.
บอลอยู่ที่ เดฟเตอร์กบได้
And so the final whistle here.
โอเค หมดเวลา
The visitors come out on top, Stuart.
ครับ ชัยชนะของ
Well, I have to say, Derek, they've slightly surprised me so far.
โบตัน 3-1
A draw in their opening match and then a well-deserved win today.
3แต้ม แรกของเรา แล้วก็เราก็ยังไม่แพ้
They look a well-organised outfit at the moment.
ใครด้วย <laughs> แล้วก็มีคนมาติดต่อซื้อกองหน้าของเรานะทุกคน เพดานสูงสุดคือ 490,000 แต่เขายื่นมา 460,000 แต่เราจะเอาที่ 500,000 นะทุกคนดูซิจะขายได้ไหม แต่สัญญาเหลือแค่11 เดือน 500,000 นี่มันโอ้เพิ่มมา 40,000 เอง ได้อยู่แล้วแหละ เห็นไหม สงสัยมี เงินไปเสริมทัพทีมได้แล้ว โอเคทุกคนเราขาย ใครเนี่ย หน้ามันหน้าแบบนี้ไม่รู้อะใครแล้วขายใครได้นะอ๋อโจน เลือกย้ายไปที่ไหนอะ900,000เถอะ <laughs> โจนไปแล้วทุกคน โอ้โห 850,000 โอเคโอเคก็ยังได้อยู่ ได้ระดับ C เหรอ โอ้มันขายได้ตั้งสักล้านหนึ่งเลยเหรอ บ้าหรือเปล่า <laughs> 3 ดาวแล้วก็ส่งไปก่อนแล้วกันเราอยากได้ เอาเป็น เราขาดตำแหน่งเลย มันก็ balance ดีแล้วอะ งั้นเป็นกองหน้าดาวรุ่งแล้วกันโอเค กองหน้าดาวรุ่งแคเมรูน โอเคประมาณนี้11ตัวจริงของบอลถ้วย ให้ตัวสำรองเล่นจะได้แบบ ฟิตๆกันหน่อย
For real. The tactics and squad strengths have been analysed by committed fans and neutral observers to the nth degree.
มาเยือนบ้านเขาด้วยนะ ประเด็น
A confrontation that all football lovers will revel in,
เราจะได้ลองนักเตะตัว สำรองของเรา
knowing that we might be about to witness a simply unmissable occasion.
ด้วย ว่า มีสปิริตแค่ไหน
Who will come out on top?
ในศึกคาราบาวอ๋อถ้วย
We're live on EA TV.
คาราบาวครับนี่เอง
And good evening on what is a perfect night for football.
มาเราได้เคลียร์บอลก่อน
The floodlights shining down on the when they have the ball.
โอเคสับหลอก ยังไม่เปิด กลับมา
And space to cross it.
ครองบอลไปเรื่อยๆ
And an astute piece of defending.
โอ้โหกระชาก
A bit of running room now on the wing.
ดึงไว้ ดึงไว้
Can they forge ahead?
โอเค เซฟ ได้สวย
Well, they would have done had it not been for the keeper.
มาก
Well, they should be ahead now. Yes, it was a good save, Derek, but he should score from there.
เว็บเตอร์ เว็บเตอร์ โจวิ่งเปิดไปเลย
A good vision there.
โอ้โห พอดีเลยอะ
And he's through here.
โจส่อง โอ้โห
Well, the conclusion, he's missed the opportunity.
โจ โอ้โหหลุดขนาดนี้ต้องเข้าแล้ว เล่นทางไปแบบเฉียดเสาไปนิดนึง
Well, he knows that was a big chance to take the lead there.
โคตรป้อม เสียดาย
They've just got to keep plugging away.
โอเค ดักมาได้
Regained possession.
ส่งไปที่โกเมส
Mendes Gomez. And in with a real chance.
โกเมสไม่มีใคร ปั่นเลยโอ้โห
A magnificent stop.
ยังติด บล็อกเอ้ย
Well, it should be a goal, but take nothing away from the keeper.
ยังติดไอ้นี่ ติดเซฟอีก
That's a brilliant save.
โอ้ซานโตสไม่อยู่ด้วย เปิดให้ใครเนี่ย โอเค เปิดดีสุดเลยใช่ไหม เปิ ด
Can someone get on the end of this?
มาที่ตรงกลาง
Really good build-up, but no end product.
โอ้โห เคลียร์บอลออกไป ได้
Well, it has come to nothing.
แต่ถือว่าเราก็ครองบอลบุกอยู่นะ เอ้า แล้วมึงโยนบอลเข้าสนามทำไม โอ้โห เด็กเก็บบอลแม่งเหลียบกูแล้ว กำลังวิ่งไปเอาอีกลูกแม่งโยนมา
Webster.
เวปเตอร์ ส่งไปที่เทเซล่า เทเซล่า
Real chance.
มาเดิมไปลูกแรกครับ
And a goal! Now they have their opener.
And now they can celebrate.
ลูกแรกในทีมโบตัน แล้วก็ลูกแรกของเขา ในสโมสรด้วย
Well, as you can see, he's given far too much space, but he still had some work to do, and I think that's a very tidy finish.
โอ้โห จังหวะ นี้ 2 ตัวใหม่ 2 นักเตะตัว ใหม่ เล่นด้วยกัน
It was never in doubt.
หลุดไป เว็บเตอร์ก็ได้แอสซิสต์แรก กับทีมนี้ด้วยแล้ว ปั่นดีมาก นี่มันต้อง แบบนี้สู้
Well, he knows that could prove to be a massive goal. Just look at his reaction.
The ball.
เตะแม่ง
Good use of advantage by the referee. Austin.
โอเค สวย รับกันดีมาก แม่งเจ็บไหม
Carlos Mendes Gomez.
โอ้โหเจ็บเลย เดี๋ยวให้พักเดี๋ยวให้พัก
Kyle Dempsey.
จะเจ็บยาวเลย โอ้โห โอเค ยังได้บอลอยู่ สวย เอ้า
And cutting it out.
กูชมไม่ได้เลย เดี๋ยวไงเบียด โอ้โห โอเค ดักได้สวย
In possession.
เวเตอร์แทงให้โจเลย
And slipped through beautifully.
สวย โจล็อกหลบ โจปั่น
Can he finish? Crucial intervention just then amid impending danger.
โจ โอเค เวปเตอร์ไล่บอลดี
And the ball back with Bolton.
ยังเล่นได้อยู่ก็เล่นไปก่อน โอเค โจ
He's in here.
หาช่องดี จังหวะนี้เรียบร้อยครับโบตันขึ้นนำไปแล้ว2-0
Fully deserved.
โจมีโอกาสยิงหลายรอบแล้วต้องเข้าบ้างแหละ
Once more, 2-0 the lead here.
ทนหน่อยนะลูก เดี๋ยวก็หมดเวลาครึ่งแรกแล้ว
Khan.
โอเค สวย
Tackle taken away.
เวปเตอร์ใครวิ่งไป วิ่งไปดิ โอ้โห วิ่ง แม่งใครวิ่งวิ่งไม่ดีเลย
And scope for them to produce something exciting.
โอเค บอลอยู่ที่เวปเตอร์ เวปเตอร์ดึงมา
Webster in possession.
เทเซล่าหลุดอีกแล้ว
In position.
ปัด โอ้โห
In it goes! He's made it a brace for himself.
เรียบร้อย ครับ 2 ประตู
No stopping him apparently.
ยิงคนเดียวไป 2 ลูกเลยครับนำไปแล้ว3-0 2 คนนี้เล่นด้วยกันอีกแล้วโอ้โห
Well, here we can see it again. It's a beautifully weighted ball behind the back line, and when he gets onto it, he decides to go for power.
ดูดิ ส่ง มา แล้วก็ ปั่นหลัง โอ้ โห
It's a really emphatic finish, which gives the keeper no chance.
นี่มันล็อกเบนตัดแล้วปั่น แต่ว่ามันต้องข้างนอกนะแบบนั้นนะ โอเค เราเปลี่ยนตัวเจ็บไปพักแล้วนะทุกคน
The second half commences.
เอาตัวสำรองลงมา
It was such a one-sided first half.
สำรองแล้วสำรอง อีก
Might it be different this time round?
โอเคดักบันได้สวย
That's how to dispossess your opponent.
โกเมส ส่งไปที่โจเลย โจกระชาก โจ เวอร์คาร์ดหลบมาตัด โอ้โห
Oh, blocked it!
โคตร สวยอ่ะ
Well, the last touch came off the defender, so a corner now.
จังหวะนี้ ยิงติดตัวบล็อก ไม่ใช่ล่าเปิดเหรอ เปิดดีเหรอ เออให้น้องเปิดนั่นแหละ เปิด
Now sending it in.
โจ
Appear to be in two minds.
โดดไม่ขึ้น บอลอยู่ที่เทเซล่า จะยิง เอง
Superbly read and executed.
แอสซิสต์มา2ลูกแล้วไงเออขอยิงบ้าง
Blake Tracy.
โอเคโจกดดัน
And back toward.
โอเค ตัดบอลได้
Needed to be more accurate from the keeper.
ส่งไปที่โจเลย
Nice weight on the pass.
กดดันดิ เอซิ่ง โจใช้ความเร็วที่มี
Blake Tracy. Well, many have wondered if they would get it over the line in terms of the deal.
โอ้โหไม่ได้วะ
They've succeeded, Stuart.
Well, he's a great talent. Hopefully, this move will see him play at his best week in, week out. It's a really good move for everybody.
Well, that is how to play advantage.
แทงทะลุช่องมา
Oh, it's Austin.
โอเค
And you've got to credit that magnificent piece of defending.
โอ้โหจานแม่งเล่นแรงจังวะ แต่กูว่าเจ็บอีกคน เวสเตอร์ แทงให้เทเซล่า
Visualization and execution.
เทเซล่า มา
It has to be, surely.
เหลี่ยมของตัวเองอีกแล้วเรียบร้อยครับ
Now he has his hat-trick.
3 ลูกมุมเดิมเป๊ะๆแฮตทริกไปดิโอ้โหเด็กคนนี้แม่งมีแววอ่ะ
A special moment for him.
เทเซล่าจำไว้เลยทุกคน เมื่อมันดังเมื่อไหร่ เราจะขายทิ้ง
Well, let's take another look.
ทำกำไรให้กับทีม
It's a really well-timed pass to break the offside line.
เราจะกลายเป็นทีมปั้น เด็กและขายออก
And once he gets onto it, he just smashes it past the keeper with great technique.
โอ้โหดูคมจัดอะ
What an emphatic finish that is.
ตัดเข้ามาด้านใน ปั่นโค้งโค้ง ชนเสาเข้าด้วย
Well, no wonder he's delighted.
โอ้ โห
They're bossing the game now.
นัดหน้า มึงเป็นตัวจริงแน่
And this is turning into...
หักหลบมาดึงส่งมาที่โจ โจส่ง
Well, they kept their shape defensively.
โจ
Job done for now. Well, breaking at pace is always a possibility.
โอ้โหโดนกระชากไปตาม
Real chance.
ได้อยู่ โอเค
Oh, magical piece of goalkeeping.
สวยโคแมน
Well, he's just pulled off a great save there. Such good reactions. It really is.
มันยิงตรงตัวด้วยแหละ นี่เป็นไงล่ะ ตัวสำรองก็เหนียวเหมือนกันนะครับ
And he's fired over the corner.
เฮ้ย โอเค โอเค ใจเย็นใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็น โอ เคตัดมันได้
Read that pass all the way, cutting it out.
มีแรงเหลือ เพิ่งลงมาเปลี่ยนตัว มา
Might be able to get in behind the defence.
แรงเหลือ
And there it breaks down, but credit to the defence.
ทำไมมันเปิดแบบนั้นวะ จังหวะนี้แหละ โอ้โห ใช้ความเร็ว
Trying to open them up.
กระชากไปอีก
He's in position.
เตะหนี
Can he convert?
ยิง โอ้โห
It's gone in! And well, he might celebrate on the back of that.
เรียบร้อย ครับ 5-0
Well, here's the replay, and just look how quickly they break forward once they win the ball back.
ฟอร์มแรง มาก โบตัน ดูกระชาก
But should the keeper be beaten at his near post?
แล้วก็แปเข้าไปเบาๆ
I don't think so.
Kinsella.
โอเค หมดเวลา
There's the final whistle, and the visitors move on.
ถล่ม ไป 5-0 นะทุกคน
Well, what a good attacking display that was.
โอ้โห
The passes, movement and creativity were of the highest quality.
ทีม แชมป์ก็อย่างเงี้ยแหละ แล้วก็เทเทล่าแฮตทริก
They'll certainly be confident going into the next round.
ไป ถือว่าเป็น เด็กที่มีแววมากๆแล้วเอาบอลหาย
But it just seems in this game, he's been a step ahead of his opponents in every way, Stuart.
ไม่เอาบอลมา ด้วยเหรอ
Well, he fully deserves the match ball. He was outstanding today, both with his skill.
ทุกคนเจ็บ3 เดือน โอ้โห แต่ก็เราก็ยังพอมีตัวสำรองแบบมันเล่นแทนตำแหน่งนี้ได้นะ แต่ว่านักเตะเจ็บอะนะ ก็สำหรับ EP ที่3ใช่ EP ที่3สำหรับ EP นี้ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ การทำคลิปของช่อง MongYu TH กันด้วยนะครับทุกคน สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย สนุกไม่สนุกก็เมนบอกกันได้นะทุกคน ไปแล้ว